พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจ กับการสูญเสียที่เกิดขึ้นในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครอบครัวของ ผู้สูญเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงค่ำของวันนี้ ผมขอกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า นับตั้งแต่มี ปัญหาในเรื่องของการชุมนุม ซึ่งเริ่มต้น ในเรื่องของการมีข้อเรียกร้องทางการเมือง ที่มีทั้งบุคคลที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ในประเทศและมีความเห็นที่แตกต่างกันอย่างกว้างขวางและรุนแรง รัฐบาลก็ได้พยายามบริหารสถานการณ์ โดยยึดถือผลประโยชน์ของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรักษาระบบ และการรักษากฎหมาย จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาการชุมนุมที่ผ่านมา ประการหนึ่งก็คือ รัฐบาลไม่เคยปฏิเสธข้อเรียกร้อง ของผู้ชุมนุม แต่ได้ประสงค์ที่จะให้มีการพูดคุยกัน เพื่อใช้เหตุใช้ผล นำไปสู่ข้อยุติที่อาจจะเป็นที่ยอมรับกันได้ ของหลายๆฝ่ายหรือทุกฝ่าย ดังจะเห็นได้ว่าเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรี ได้มาเจรจากับบรรดาแกนนำผู้ชุมนุมโดยใช้เวลาถึง2 วัน แต่ว่าในที่สุด การเจรจาก็ไม่บรรลุผล และการชุมนุมก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพัฒนาการของการชุมนุมนั้น ก็นำไปสู่ ปัญหาของการละเมิดกฎหมาย หรือเป็นการชุมนุมซึ่งนอกเหนือไปจาก การชุมนุมที่ได้รับการคุ้มครองหรือรองรับในรัฐธรรมนูญ ปัญหาที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดก็คือ ในด้านหนึ่งผู้ชุมนุม ก็ต้องการที่จะยกระดับการชุมนุมอย่างต่อเนื่อง ในอีกด้านหนึ่งสังคมก็ต้องการเห็นการบังคับใช้กฎหมาย รัฐบาลได้ใช้แนวทางมาโดยตลอดว่า ตราบเท่าที่การชุมนุมอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย ก็พร้อมที่จะพูดคุยเจรจา แต่เมื่อการชุมนุมไม่ชอบด้วยกฎหมาย รัฐบาลมีหน้าที่ในการรักษากฎหมาย เพียงแต่ว่า ตลอดระยะเวลายาวนานพอสมควร รัฐบาลก็ต้องใช้วิธีอดทนอดกลั้นมาโดยตลอด ผมถูกตำหนิมากครับ ว่าอ่อนแอ ไม่บังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ในกลุ่มผู้คนซึ่งได้รับความเดือดร้อนหรือไม่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุม ก็ประสงค์ที่จะเห็นการชุมนุมยุติลง ผมเคยเตือนครับ ว่าความพยายามที่จะให้การชุมนุมยุติลงนั้น อาจจะประสบกับปัญหา เนื่องจากมีบุคคลบางกลุ่มนั้น พร้อมที่จะใช้ความรุนแรง ซึ่งการใช้ความรุนแรงนั้นก็ได้บ่งบอกว่าจะเกิดขึ้น จากการก่อเหตุวินาศกรรมหลายครั้งที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ทำให้รัฐบาลไม่มีทางเลือกครับ นอกจากการแสดงออกถึงความจำเป็นที่จะต้องบังคับใช้กฎหมาย เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้ หรือจากการแสดงออกของผู้ชุมนุมซึ่งมีลักษณะที่ผิดกฎหมายหลายครั้งนั้น กระทบกระเทือนอย่างยิ่งต่อความเชื่อมั่นของประชาชนทั่วไปว่ากฎหมายนั้นยังคงมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ไม่ได้กระทบกับปัญหาในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเท่านั้น แต่กระทบถึง สถาบัน ซึ่งมีความสำคัญในการที่จะปกป้องอธิปไตย และสถาบันหลักของชาติ ซึ่งถ้าหากว่า รัฐบาลไม่ดำเนินการอะไรเลย ต่อไปนั้น ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอ ไม่ใช่ของรัฐบาลครับ แต่ของรัฐ หรือของประเทศ ด้วยเหตุผลนี้ในวันนี้ รัฐบาลจึงได้ตัดสินใจว่าจะต้องแสดงออกถึงการบังคับใช้กฎหมาย โดยได้เลือกวิธีการที่จะขอพื้นที่บางส่วนคืนจากผู้ชุมนุมให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วไป การให้ทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปดำเนินการในเรื่องนี้ ก็ได้มีการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติชัดเจนครับ ว่าจะต้องคำนึง ถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีขั้นตอน มีกฎของการใช้กำลังต่างๆอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมขอยืนยันว่า มีการ กำหนดแนวทางว่าการที่จะใช้กระสุนจริงนั้น จะมีได้เพียง2กรณีเท่านั้นก็คือ กรณีของการยิงขึ้นฟ้า และกรณีที่เจ้าหน้าที่นั้นจำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวเองจากอันตรายที่เกิดขึ้นอย่างจวนตัว